มาครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นยีซีพาเฮ็ดผัดกะเพราไข่หอย นี่ครับ พริกหอม แฉกขาวหอมขาวเขานะครับเนาะนี่ครับ ก็มี ถั่ว ที่ไปเก็บใบพริกมาใส่นะครับเนาะเผ็ดๆเนาะ นี่ครับใบพริกเพื่อยีซีมันหนาเพิ่นไปพี่น้องมันบ่เป็นหน่วยเด้บูพี่น้องเอ้ย อยู่สวน อยู่บันกงพี่ยีซีนี่ครับนะ นี่ครับเด็ดเอาใบไปผัดกะเพราเผ็ดๆผัดกะเพราไข่หอยนะครับเนาะ นี่ครับ ไอ้พี่ยีซีเก็บแต่ข้าวกันพี่น้อง นะครับใบเขามันหลายหมดพี่น้องมันเลยว่าเป็นหน่วยพี่น้องเอ้ยเป็นหน่วยลูกเดียวเขาหล่ออยู่ ที่เดี๋ยวพี่ยีซีเอาใบออกไปก่อนนะครับเนาะ นี่ครับใบหลายโพดอาจที่ ใบหลายเพิ่นบ่เป็นหน่วยเด้อพี่น้อง เรียกใบไปผัดกะเพราเสนิบัดพี่น้องเอ้ยผัดกะเพราไข่หอย เด็ดเดี๋ยวเพิ่นลงๆหน่อยก่อนนะพี่น้องเนาะ ใบหลายแล้วเพิ่นบ่เป็นหน่วยไหม ครับ <laughs> ปลูกอยู่บันกง อยู่บ้านนี่แหละพี่น้องสวนพริกน้อยๆว่าจะได้พอได้กินหน่วยก็บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ย เป็นหน่วย <laughs> ต้นละหน่วยไหมพี่น้องเอ้ยเพื่อ ได้เด็ดออกนะครับมัน ใบเพิ่นหลายพุ่นนะพี่น้องเพื่อ จงไว้สำนี้ก็พอเนาะพี่น้องเนาะให้โล่งๆจงหน่อย เพิ่นทายเทหน่อยเพิ่นที่ได้เป็นหน่วยเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ นี่พี่ซีก็เด็ดเราไปแล้วครับนี่โล่งจงไปแล้ว <laughs> เหลืองามกันอ้วนรั่วพี่น้อง ไปครับไปนี่เอาไปล่างผัดกะเพรากินพ่อบ่เนี่ย ครับล่างมาเก็บมาแล้วมาล่างแช่น้ำไว้นะพี่น้องเนาะนี่โอ้งามงามพี่น้องแต่ลาย เป็นผัก ผัดกะเพราเผ็ดๆบัดนะพี่น้องเนาะ ครับกระทะฮ้อนแล้วใส่พริกหอมลงไปคั่วให้หอมเลยพี่น้อง นี่ครับพี่ซีก็ปรุง รสไปเลยนะครับเนาะเมกกี้น้ำมันหอยน้ำตาลผงชูรสนะครับเนาะตามใจชอบนะครับเด้อ ครับรับรองว่าเผ็ดขนาดพี่น้องเอ้ย ครับว่าใส่หอย ไข่หอยลงไปเลยนะครับเด้อไข่หอยเชลล์นะครับเด้อนี่ ผัดกะเพราไข่หอยเชลล์ราดข้าวไข่ดาวพี่น้องเอ้ย เป็นแต่แซ่บบ่พี่น้อง <laughs> ครับก็ปรุงได้รสชาติเลยนะพี่น้องเนาะอันนี้ก็ใส่ใบพริกลงไปเลยครับใบพริกเก็บมาแต่ส่วนน้อยๆเมื่อกี้เนี่ยพี่น้อง ใส่ลงไปเลยครับเป็นผักกิน เพิ่มความเผ็ดเข้าไป งามครับพี่น้องเลยใบพริกไหมบ่เป็นหน่วย ใส่ลงไปหลายๆเลยพี่น้อง <laughs> นี่ครับ คนเข้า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 กันเข้ากันพี่น้อง นี่ครับมันก็ผัดออกมาเรียบร้อยพี่น้องน่ากินบ่พี่น้องผัดกะเพราไข่หอยเชลล์ สดๆร้อนๆ เผ็ด ขนาดเลยพี่น้องเลย เมนูครับอร่อยอร่อยรอทอดไข่ดาวพี่น้องแป๊บนึงน่ารักครับนี่ครับกระทะจิ๋วของพ่อเยซีก็ทอดไข่ดาวได้ นะครับ ร่อนบ่ไม่ติดได้พี่น้องนี่ครับ จะออกมาหน้าตายังไงพี่น้อง ครับไข่ดาวของเราก็เสร็จแล้วเรียบร้อยจากฝีมือกระทะ น้อยๆกระทะจิ๋วพ่อเยซีพี่น้อง <laughs> สีสันน่าทานไหมพี่น้อง ครับผัดกะเพราไข่หอย มาครับพ่อเยซีบ่กินในเบิ้งหรอกพี่นะบ่กินในเห็นนะพี่น้องเนาะ นี่ครับ กะเพรา ไข่หอยเชลล์ ใส่กับยอดพริกปลูกเองพี่น้องเลย นี่ครับ เป็นยังไงพี่น้อง ไข่ดาว มาครับมาลุยกันเลยพี่น้องเผ็ดเผ็ดแซ่บๆบ่ได้หั่นพริกใส่ดอกพี่น้องตาตำใส่กับยอดพริกก็เผ็ดพอแห้งแล้ว รสชาติจัดจ้านเผ็ด อาหารจานเดียวง่ายๆพี่น้อง พี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งแล้วพี่น้องเด้อ แซ่บอยู่เด้ ครับ อาหารจานเดียว ผัดกะเพราไข่เชอรี่ไข่หอยเชลล์ นิ่มแล้วก็ให้เบิ่งบรรยากาศครับมืดฟ้ามัวดินอยู่พี่น้องเอ้ยฝนตกไปใส่ก็บ่ได้พุ่นครับ ครับ กินข้าวอิ่มแล้วก็ให้พี่น้องชมบรรยากาศครับพุ่นครับมืดฟ้ามัวดินมาครับตึกสูงๆนี่เห็นอยู่ตึกคุ้ม13นะครับโซนเอเชียเฮานะครับเนาะอยู่หันนะครับเนาะของอยู่ของกินอยู่หันเบิดพี่น้องเลย ครับถ้ามาคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เพื่อนยีซีนำด้วยครับและกดกระดิ่งนะครับนี่ครับจบด้วยภาพสวยๆครับ บรรยากาศดีๆครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับขอเข้ามาสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย